ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ขอเก็บอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ Sany ครับ sy205c นะครับ ส่วนนี้ฮะ Isuzu JCM ครับ ถามคนขับแล้วนะฮะ แกบอกว่า 165 แรงม้าครับ สวยไหมครับ ถ้าเรียกว่าเป็นคนปู่นี่ยังไหวนี่ได้ไหมฮะ <laughs> Isuzu JCM ครับ คนขับนี่ก็รุ่นป๋าแล้วนะครับ จับคู่กับ Sany ครับวันนี้ ทีมงานอ.นำโชค 1992 ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ดูรถขุด Sany กันไปแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมจะพามาชมรถบรรทุกของทีมงานกันบ้างครับ เรียบร้อยแล้วครับ มีลื่นมีลื่น คุณปู่สายชิวครับ <laughs> มาแล้วครับ พี่หลงโบของเราฮะ200 ซาวครับ ส่วนนนก็ fuso นะครับ 195 สุดหล่อประจำทีมงานของเรานะครับ ยังเป็น Sany อยู่นะฮะ ทีมงานนี้แกมีรถอยู่2คันนะครับ2หรือ3คันนี่แหละนะฮะ แต่ว่าอีกคันหนึ่งนี่คือพี่โคนะครับ โคมัสุ PC 200 รุ่น 8 ครับ นอนยังไม่ตื่นนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วคือรองานนะครับเดี๋ยวรอเก็บงานให้เสร็จ ช็อตนี้นะครับแล้วก็จะย้ายหน้างานแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โคก็อาจจะว่างงานไปนิดนึงนะ ปล่อยให้น้องเล็กลุยงานกันไปก่อน ลมแรงมากๆครับวันนี้ อีกหน่อยมันก็จะหนาวนะครับหนาวหนาวเสร็จแล้วก็ฝนตกนะฮะ พอหลังจากนั้นแหละครับเข้าสู่หน้าร้อนกันเต็มรูปแบบแล้วครับ เอาเต็มแล้วครับ Mitsubishi Fuso 220 แรงม้าครับ เดี๋ยวรอนะฮะเดี๋ยวรอ ทางมันค่อนข้างจะแคบครับ Rocky ครับ195 แรงม้า เอาไปครับ โอ้โหมีถลายฮะ มันเป็นดินทรายนะครับ พี่หลง195 โอ้ฝุ่นกระจายครับทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่ร็อก หม้อก๋วยเตี๋ยวเรา เอาอดใจไม่ไหวครับ ต้องมาชมกันซะหน่อยสำหรับพี่ร็อกนะฮะ เพราะว่าเสียงนี่มันเล้าหรือจริงๆ เสียงของเธอมันช่างเร้าจริงๆครับ เอามาชมกันครับ Rocky 195ฮะ ดินทรายนี่แหละ โอ้สุดจัดแล้วครับทุกคน นี่ขนาดดินทรายธรรมดานะฮะทางเรียบๆนะครับ แล้วถ้าจะไปปีนบ่อนี่จะขนาดไหนฮะ <laughs> โอ้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณอนำโชค 1992 มากเลยนะหจก.อนำโชคครับ อีกหนึ่งคันจอดอยู่นะครับ ผมมาสู่ PC 200 รุ่น 8 ครับ ทำงาน 1 คันนะ sany sy205c ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยอากาศหนาวครับ